มาเว้าถึงนะครับเนาะสำหรับผู้ที่เลี้ยงหนูบ่ค่อยโตเด้อนะครับเนาะก็ต้องมาปรับความเข้าใจกันนะครับเนาะว่าเอาเลี้ยงเป็นหยังนะครับ ผู้อื่นเขาเลี้ยงเดือนละ2ขีดนะครับ หรือ3เดือนโลนะครับ4เดือนโลนะครับเนาะเฮานะครับเป็นหยังคือเลี้ยงบ่ได้ส่ำนั้นนะครับเนาะมันเป็นนำหยังนะครับเนาะผมก็สิมาเว้าถึงแนวทางนะครับเนาะให้กันฟังนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นคนนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น วัวนะครับบ่ว่าสิเป็นสัตว์นะครับเนาะการที่เฮาได้กินนมแม่นะครับ หรือได้กินนมบุปการีเฮาเนี่ยนานๆนะครับเนาะได้กินโดนๆจากคนจังเสียได้กิน3เดือน6เดือนหรือว่า3ปีนะครับเนาะก็สิให้เฮ็ดให้สมองดีนะครับก็สิเฮ็ดให้โครงสร้างร่างกายนะครับสูงนะครับหนูคือกันนะครับเนาะที่เลี้ยงบ่โตนะครับเพราะว่าเฮาแยกออกเร็วโพดบ่นะครับแยกออกเร็วปานใดนะครับก็คือบางคนที่แยกที่45มื้อจังซี้บางคนแยกที่เดือนครับบางคนแยก20มื้อนะครับเนาะผมบ่อยากให้แยกจังซั่นนะครับเนาะ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้มาพ้อกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงนะครับเนาะ ผู้ใดเลี้ยงหนูบ่ค่อยโตนะครับเนาะมันเป็นนำหยังนะครับเนาะช่วงนี้บ่ค่อยอัปเดตคลิปให้ปานใดนะครับเนาะก็สมองบ่ค่อยแล่นนะครับเนาะเพราะว่าหยังที่เดินทางส่งหนูแน่นะครับเนาะจัดการระบบแน่จังซี่นะครับเนาะก็เลยบ่ได้อัปเดตให้นะครับเพราะว่าสมองบ่ค่อยแล่นนะครับเนาะมาเว้าถึงนะครับเนาะสำหรับผู้ที่เลี้ยงหนูบ่ค่อยโตเด้อนะครับเนาะก็ต้องมาปรับความเข้าใจกันนะครับเนาะว่าเอาเลี้ยงเป็นหยังนะครับ ผู้อื่นเขาเลี้ยงเดือนละ2ขีดนะครับ หรือ3เดือนโลนะครับ4เดือนโลนะครับเนาะเฮานะครับเป็นหยังคือเลี้ยงบ่ได้ส่ำนั้นนะครับเนาะมันเป็นนำหยังนะครับเนาะผมก็สิมาเว้าถึงแนวทางนะครับเนาะให้กันฟังนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นคนนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น วัวนะครับบ่ว่าสิเป็นสัตว์นะครับเนาะการที่เฮาได้กินนมแม่นะครับหรือได้กินนมบุพการีเฮาเนี่ยนานๆนะครับเนาะได้กินโดนๆจากคนจังเสียได้กิน3เดือน6เดือนหรือว่า3ปีนะครับเนาะก็สิให้เฮ็ดให้สมองดีนะครับก็สิเฮ็ดให้โครงสร้างร่างกายนะครับสูงนะครับหนูคือกันนะครับเนาะที่เลี้ยงบ่โตนะครับเพราะว่าเฮาแยกออกเร็วโพดบ่นะครับแยกออกเร็วปานใดนะครับก็คือบางคนที่แยกที่45มื้อจังซี่บางคนแยกที่เดือนครับบางคนแยกที่20มื้อนะครับเนาะผมบ่อยากให้แยกจังซั่นนะครับเนาะให้ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเป็นหยังคือบ่อยากให้แยกจังซั่นนะครับเนาะ ก็คือนะครับเนาะหนูเฮานะครับเนาะ เฮาสิไปแยกที่นับจำนวนมื้อนะครับนับจำนวนเดือนบ่ได้นะครับเนาะเพราะว่าหนูออกมา5โตนะครับเนาะหนูออกมา10โตหนูออกมา15โตนะครับเนาะมันเลยไปนับจำนวนมื้อจำนวนเดือนบ่ได้เนาะก็เลยนะครับให้ไปเบิ่งทีนะครับเนาะ ไปเบิ่งทีนะครับเนาะ ขนาดนะครับเนาะขนาดของตัวเขานี่ละนะครับเนาะเขาก็ไปเบิ่งนะครับว่า เฮาเลี้ยงหนูได้ประมาณเดือนนึงเนี่ยนะครับเนาะ เขาตัวใหญ่ขนาดใดนะครับเนาะเขาเลี้ยงหนูได้ประมาณ เดือนครึ่งเนี่ยเขาตัวใหญ่ขนาดใดนะครับเนาะเพราะว่าออก5โตนะครับออก10โตบ่คือกันนะครับเนาะเขาก็ไปตั้งมาตรฐานของเขาว่านะครับสมมุติว่านะครับเขาสิเอาหนูออกมาขุนเนี่ยนะครับเนาะเขาสิเอาหนูจักเดือนออกมาขุนนะครับเนาะเขาสิเอาหนูประมาณจักขีดออกมาขุนนะครับเขาก็ไปตั้งมาตรฐานนะครับเนาะจักเดือนออกมาขุนมันตั้งมาตรฐานบ่ได้นะครับเนาะเป็นหยังที่นะครับเนาะหนูออกมา15โตก็ออกมา5โตนะครับเนาะ5โตความสมบูรณ์ของกินนมแม่นะครับมันก็ดีก็เนาะให้เข้าใจลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะเขาก็เลยไปนับเดือนบ่ได้นะครับเนาะจำไว้เด้อครับเด้อเลี้ยงหนูนะครับจะแยกออกจากพ่อแม่นะครับมาขุนเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์นะครับเนาะนับเดือนบ่ได้นะครับเนาะบางคนคือเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์เมื่อได้สุโตนะครับเนาะบางคนคือมีทั้งหนูเนื้อหนูขุนนะครับเนาะนะครับนี่นะครับปัจจัยแรกนะครับก็คือการแยกหนูนะครับเนาะเขาก็ไปตั้งมาตรฐานไว้ประมาณ ขีดครึ่งได้บ่นะครับเขาจะแยกออกจากแม่นะครับมาขุนเองนะครับหรือว่าตั้งมาตรฐานไว้ที่ประมาณ2ขีดหรือ3ขีดก็ว่ากันไปนะครับหนูนะครับที่อยู่นำพ่อแม่โดนนะครับเนาะก็คือ จังเฮานะครับเนาะก็คือเฮาก็ไปคิดเบิ่งนะครับกับเด็กน้อยอนุบาลเนาะ กว่าเขาสิไปเข้าโรงเรียนนะครับ6ขวบ7ขวบนะครับมื้อแรกที่เขาเข้าโรงเรียนมันเป็นจังไดเขากินอาหารดีบ่เขาไห้บ่นะครับเขาคิดถึงพ่อแม่เขาบ่นะครับหนูก็คือกันนะครับเนาะเฮาก็แยกนะครับ ไว้ที่เขาเจริญเติบโตแล้วนะครับเขากินอาหารเก่งแล้วนะครับเนาะกัดมีเลือดออกแล้วนะครับเนาะค่อยแยกนะครับบ่แม่นไปนับมื้อนับเดือนนะครับเนาะบ่ได้ดอกนะครับหนูเฮาถึงใหญ่ซ่าเนาะหนูเฮาถึงใหญ่ซ่านะครับเฮาไปเบิ่งมาตรฐานของเฮาแล้วนะครับว่า เฮาแยกที่ประมาณ2ขีด ประมาณ3ขีดก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่คนจะตั้งมาตรฐานนะครับเนาะเมื่อเฮาไปตั้งมาตรฐานแล้วนะครับเนาะเฮาก็ไปเบิ่งที่อาหารนะครับเนาะนะครับ คือจังนะครับเด็กน้อยซุมื้อนี้นะครับวัยเท่าซุมื้อนี้ก็คือมันเป็นเทคโนโลยีนะครับเนาะมันบ่ได้ใช้ กล้วยป้อนนะครับบ่ได้ใส่ข้าวป้อนนะครับเนาะใส่เป็นซีรีแลกนะครับเนาะหนูคือกันนะครับเนาะอย่าฟ้าวเอาอาหารที่โปรตีนต่ำมาให้เขานะครับเนาะก็คือนะครับหลังจากแยกออกจากแม่แล้วนะครับเนาะอาหารที่อยู่กับแม่อาจจะเป็นอาหารพ่อแม่พันธุ์หรือจะเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับเนาะอาหารที่โปรตีนสูงจักหน่อยหรือเป็นเบอร์2 18%ก็ได้นะครับเพื่อหยังนะครับเพื่อบำรุงกล้ามเนื้อนะครับเนาะบำรุงโครงสร้างเขาให้มันดีนะครับเนาะเมื่อเขามาถืออาหารเมื่อเขามาถือข้าวโพดเมื่อเขามาถือข้าวเปลือกเมื่อเขามาถือหญ้านะครับเขาก็จะกินอาหารดีนะครับหนูมันก็สิใหญ่เร็วนะครับเนาะมันก็จะบ่มีว่าอันนี้หนูพันธุ์หนูเนื้ออันนี้สายพันธุ์หนูเนื้ออันนี้สายหนูพันธุ์นะครับเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาเข้าใจเรื่องอาหารนะครับเนาะเข้าใจเรื่องการไล่เลเวลของอาหารเนาะก็คือนะครับหลังแยกออกจากแม่แล้วก็ คันว่าเบอร์หนึ่งมันสูงนะครับ 20% 21% ราคาสอบละ650สอบละ700โอ้เดี๋ยวนี้750เขาปรับราคาขึ้น เขาก็เอานู่นเอานั่นเอานี่มาเสริมนะครับไปยังคือต้องให้เบอร์หนึ่งนะครับเพราะว่าเบอร์หนึ่งนะครับเนาะ ส่วนมากนะครับเนาะส่วนมากจะมีนมผงนมจากวัวจากแกะหมูนี่ละนะครับเนาะก็มียาถ่ายพยาธินะครับเนาะก็คือนะครับมันจะเฮ็ดให้หนูนะครับเนาะโครงสร้างกระดูกมันดีนะครับเนาะร่างกายมันสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วนะครับเนาะแต่ว่าราคามันก็สูงจังหน่อยคันเฮาใส่เบอร์หนึ่งสมมุติใส่เบอร์หนึ่งไป3มื้อให้ยามื้อหนึ่งได้บ่จักเสียใส่เบอร์หนึ่งไป2มื้อให้ข้าวเปลือกได้บ่ให้ใส่เบอร์หนึ่งไป3มื้อให้มันได้บ่ก็เอาไปปรับใส่เอานะครับเนาะแต่ว่าต้องเน้นเบอร์หนึ่งนะครับหรือเบอร์2จังหน่อยนะครับแต่ว่าก็ต้องทำความเข้าใจว่าเบอร์2บางบริษัทก็บ่มีนมนะครับเนาะบางบริษัทก็เขามีนมมียาถ่ายพยาธินะครับเนาะหนูเล็กหนูแค่แกนนะครับมันขึ้นอยู่ที่นะครับเฮาบ่ได้ปรับสภาพมาตอนแรกนะครับเนาะไว้ที่นี่นะครับหนู1เดือน2เดือนเฮาอาจจะใส่เบอร์1เบอร์2ก็ว่ากันไปนะครับ3เดือน4เดือนนะคือไว้ขุนที่จะเริ่มขายเนื้อนะครับเราเริ่มจากขายพันธุ์แล้ว3เดือน4เดือนแล้วนะครับหนูประมาณ3เดือนครึ่ง4เดือนก็เริ่มผสมได้แล้วนะครับเนาะบ่อยากให้มันโตช้าบ่อยากให้แค่แกนก็ใส่หัวอาหารที่โปรตีนสูงถ้าบอกว่าราคามันสูงเฮาก็หาข้าวโพดหามันหาหยังมาเสริมถ้าไปเลี้ยงได้ข้าวเปียกนะครับเนาะผมบอกว่ามันเสียเวลานะครับเนาะเสียเวลาจังใดนะครับเนาะก็ลองมาเปรียบเทียบเบิ่งนะครับหัวอาหารโลนึงเท่ากับข้าวโพด2โลนะครับเนาะถ้าเขากินออกมาแล้วนะครับเนาะเอาข้าวโพด2โลโลละ5บาทบ่ข้าวโพด2โลละ10บาทบ่ก็ไปเปรียบเทียบเบิ่งนะครับเนาะบัดที่นี่หัวอาหารโลนึงโลละ11 18บาทนะครับเท่ากับข้าวเปียก3โลนะครับเนาะข้าวเปียกเขาโลละ5บาทบ่นะครับของเฮือข้าวเปียกเขาโลละ10บาทนะครับเนาะหรือเขาเอามันนะครับเนาะก็ไปเปรียบเทียบเบิ่งนะครับเนาะไปยังผมก็เปรียบเทียบจังซั่นนะครับ ก็คือนะครับเนาะหัวอาหารเฮาเนาะมันเป็นสิ่งที่เขาปรุงแต่งมานะครับเนาะมีทั้งข้าวเปลือกมีทั้งข้าวโพดมีทั้งกากปลาป่นมีทั้งถั่วหลอกถั่วเหลืองคือนะครับบริษัทนะครับเขาวิจัยมาแล้วเขาตรวจโปรตีนนะครับเนาะเขาตรวจคุณภาพนะครับเนาะมีคนตรวจมีคนให้อย.
นะครับเนาะบ่แม่นว่าเขาสิตั้งขึ้นมาจะซื้อว่าโปรตีน 20% เด้อนะครับโปรตีน 18% เด้อนะครับจังเขาเนี่ยนะครับว่าโปรตีนมันได้บ่การเก็บเกี่ยวเฮาได้บ่ข้าวโพดนะว่าโปรตีน 5% โปรตีน 10% นะครับเนาะมันได้บ่นะครับแป้งมันได้บ่คือความมันความแป้งหยังในอาหารที่เฮาเก็บเกี่ยวนี่เฮาเก็บเกี่ยวเร็วไปบ่นะครับมันบ่คงที่นะครับเนาะบ่คือหัวอาหารของบริษัทเนาะหัวอาหารของบริษัทเขาก็สิมีแนวคงที่เขาก็ตวงคือจั่งเขาเฮ็ดเชฟก็เฮ็ดอาหารนี่ล่ะว่าข้าวโพด2ช้อนเกลือ2ช้อนน้ำปลา2ช้อนก็ว่ากันไปนะครับเนาะในรูปแบบของหัวอาหารมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผู้ใดเลี้ยงหนูบ่โตนะครับเนาะผู้ใดเลี้ยงหนูแค่แกนนะครับเนาะเฮาก็ไปเปรียบเทียบเบิ่งนะครับเนาะบัดที่นี่นะครับเฮาใส่หัวอาหารตั้ง 18% เฮาให้หัวอาหารตั้ง 21% แล้วนะครับเนาะเฮาก็ไปเบิ่งนะครับการจัดการฟาร์มเฮานะครับเนาะบ่แม่นว่าอาหารดีหนูมันสิใหญ่เด้นะครับเนาะเฮาก็ต้องไปเบิ่งฟาร์มเฮาพร้อมนะครับเนาะ หนูนะครับกินอาหารดีบ่นะครับเนาะมันส่งกลิ่นมันเหม็นบ่บ่มันถ่ายเทบ่ทำความสะอาดดีบ่นะครับเนาะมันร้อนบ่นะครับเนาะเฮาก็ไปเบิ่งหม้องหั้นนะบ่แม่นว่าหนูแค่แกนโอ้ยไปโทษตรงอาหารอาหารมันกินบ่ดีตัวมันบ่ดีอาหารของบริษัทนั้นบ่ดีนะครับก็ว่ากันไปนะครับเนาะ เฮาไปเปรียบเทียบนะครับหม้องหั้นบ่ได้นะครับเนาะเฮาก็ไปเบิ่งว่าหัวอาหารนะครับเนาะแต่ละบริษัทโปรตีนมันบ่ได้แตกต่างกันดอกแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือกลิ่นนะครับกับราคานะครับกลิ่นมันหอมนะครับหนูมันก็กินดีเม็ดมันแข็งหนูมันก็บ่เล่นนะครับเนาะเฮาก็ไปเบิ่งหม้องหั้นนะครับเนาะเฮาใส่หัวอาหารของบริษัทปึ๊บนะครับเฮาก็ ไปเบิ่งทีนะครับเนาะว่า หัวอาหารบริษัทตัวนั้นนะปึ๊บเนี่ย หนูเฮากินไปแล้วนะครับมันเล่นอาหารบ่อาหารเฮาเป็นผงบ่นะครับเนาะเศษอาหารมันเหลือหลายบ่นะครับเฮาก็ต้องไปเบิ่งทา มันเหลือหลายนะครับบ่อาหารมันบ่หอมติหรือว่าเม็ดมันบ่แข็งติเฮาก็ควรสิเปลี่ยนนะครับเนาะบ่แม่นว่าใส่ราคาถูกเด้นะครับเนาะของดีนะครับของดีและถูกมันบ่มีเสมอไปนะครับเนาะให้เข้าใจบอกว่าราคามันแพงเฮาก็หาสิ่งที่ว่าต้นทุนต่ำไปเสริมแทนในแต่ละมื้อเอานะครับเนาะเฮานะอาหารก็แม่นแล้ววันนี้สภาพอากาศนะครับเนาะเฮาคงสิบ่เฮ็ดให้บ่เฮาเย็นได้ตลอดเวลาดอกนะครับเนาะบ่ยากอยู่นะครับเนาะครับบ่ได้เลี้ยงใต้ร่มไม้เนาะแต่ผู้ใดสร้างโรงเรือนแล้วก็สร้างสูงๆจักหน่อยเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทนะครับเนาะคันสร้างโรงเรือนสูงแล้วว่ามันแจ้งก็หาแนวมาเฮ็ดให้มันมืดเนาะก็จัดการใส่สลอกสแลมหรือใส่ฝาที่มันมิดชิดนะครับแต่ว่าเฮาก็ต้องเข้าใจว่าหนูมันอยู่ตามธรรมชาติมันอยู่ในรูเนี่ยนะครับมันเย็นเด้นะครับรูเขามันเย็นนะครับเนาะระบบการจัดการฟาร์มเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เย็นนะครับแล้วก็ ระบบการทำความสะอาดเฮาทำความสะอาดดีบ่นะครับเนาะเฮาปล่อยให้บ่เขารกบ่นะครับเนาะเฮาปล่อยให้บ่เขาส่งกลิ่นบ่ถ้าบ่เขารกบ่เขาส่งกลิ่น นะครับเนาะถ้าบ่อเขาหกนะครับบ่อเขาส่งกลิ่นนะครับหนูนะครับมันคือคนเลยละเฮาบ่กินนะครับอาหารใกล้คลองนะครับเสียเบิ่งเฮากินอาหารใกล้คลองขยะเบิ่งนะครับเนาะว่าเฮาสิกินอาหารดีบ่นะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับจริงอยู่ว่ามันเป็น สิ่งเสียสิ่งปฏิกูลที่เขาขับถ่ายออกนะบ่ว่าเป็นขี้เป็นเยี่ยวเขานะครับเนาะแต่ว่าเขาก็ต้องการให้เขาจัดการออกนะครับเนาะให้บ่อเขาแห้งจักหน่อยนะครับจัดการระบบน้ำให้มันดีจักหน่อยนะครับจะเฮ็ดให้อาหารให้หนูมันกินอาหารดีนะครับเนาะให้หนูมันบ่ชะงักให้หนูมันเจริญเติบโตนะครับองค์มันก็ประกอบมันก็หลายอย่างอยู่นะครับเนาะมันบ่ยากดอกนะครับเนาะมันขึ้นอยู่กับเฮาวางแผนแต่ที่แรกนะครับเนาะถ้าเฮาวางแผนผิดแต่ที่แรกมันก็จะยากอยู่โอ้สิจัดการให้แต่ละอย่างนะครับเฮ็ดอันนั้นลีเฮ็ดอันนั้นแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้แล้วก็เหลืออันนั้นนะครับเนาะก็คือนะครับอันนั้นคือสิ่งที่บ่ได้วางแผนแต่ที่แรกนะครับเนาะถ้าเฮาได้วางแผนแต่ที่แรกนะครับจัดการเบิ่งหลายๆหม่องหลายๆฟาร์มเอาไปปรับใส่ว่านะครับหนูมันกินอาหารแบบนี้ต่อมันใหญ่เนาะ บ่อแบบนี้ต่ออากาศมันถ่ายเทแบบนี้ต่อหนูมันเจริญเติบโตมันบ่ชะงักนะครับเนาะมันต้องการบ่อโล่งมันต้องการบ่อเย็นนะครับมันต้องการอากาศถ่ายเทมันต้องการบ่อทึบก็เอาไปปรับใส่เอาไปปรับเปลี่ยนนะครับเนาะหนูเฮามันก็สิบ่มีว่าโอ้ยอันนี้มันหน้าร้อนเนาะมันก็เลยหนูมันก็เลยบ่ใหญ่นะครับโอ้อันนี้มันหน้าหนาวหน้าฝนมันก็เลยกินอาหารดีนะครับเนาะมันบ่ได้ไปอยู่มันนะครับเนาะมันบ่ได้อยู่ที่สภาพอากาศเสมอไปนะครับเนาะที่มันกินอาหารดีหน้าฝนเพราะว่าฝนมันตกนะครับที่มันกินอาหารดีหน้าหนาวก็เพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับเนาะแล้วเฮาเฮ็ดจังใดนะครับเนาะสิให้บ่อเฮามันถ่ายเทนะครับเนาะสิให้อากาศในบ่อเฮามันถ่ายเทแล้วก็สิให้หนูมัน กินอาหารดีนะครับเนาะเฮาก็ไปคิดเบิ่งใส่เฮานี่ล่ะนะครับเนาะเฮาก็คิดเปรียบเทียบเอานะครับเนาะว่าเฮากินอาหารอยู่จังซี่นะครับเนาะเฮาสิกินอาหารดีบ่นะครับเนาะกับเฮากินอาหารอยู่ในห้างนะเป็นหยังเฮาก็กินอาหารดีสภาพแวดล้อมมันดีหม้องใดการจัดการการวางร้านนะครับเนาะกาแฟจังซี่นะครับเนาะเฮากินกาแฟอยู่ในบ้านเฮาแก้วละ20กว่าบาทแก้วละ15บาทนะเฮาไปกินอาหาร <laughs> เฮาไปกินกาแฟนะเนาะอยู่ปั๊มน้ำมันแก้วละ30กว่าบาทแก้วละ70กว่าบาทนะครับมันสภาพอากาศนะครับความเย็นมันแตกต่างกันจังใดนะครับเนาะเฮาก็ไปคิดเบิ่งจังซั่นนะครับหนูคือกัน นะครับเนาะอยากให้เขาเติบโตดีนะครับเนาะอยากให้เขาเจริญพันธุ์ดีนะครับเนาะกอาหารนะครับเป็นปัจจัยนะครับหลักนะครับอย่าไปคิดถึงสายพันธุ์ดอกนะครับเนาะสายพันธุ์นะครับ เฮาสิได้มาใหญ่ขนาดใดก็ตามครับถ้าอาหารบ่ไปบำรุงกล้ามเนื้อบ่ไปบำรุงกระดูกก็คือเก่านะครับเนาะก็โครงสร้างดีนะครับมันก็จ่อยคือเก่านะครับเนาะให้เข้าใจลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็แม่นอาหารที่ดีแบบใดนะครับถ้าบ่มันร้อนบ่มันส่งกลิ่นนะครับเนาะบ่มัน บ่ได้ค่อยได้ทำความสะอาดนะครับเนาะหนูมันก็ใหญ่ช้าเพราะมันเหม็นนะครับเนาะเพราะว่า แก๊สในบ่อนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้ถ้าอากาศมันเย็นมันถ่ายเทนะครับเนาะก็เฮ็ดให้มันกินอาหารดีแล้วก็อีกจังหนึ่งนะครับเนาะเฮาก็คิดว่าจังเฮานะครับเนาะเฮานะครับมนุษย์เฮานะครับเนาะกินข้าวเป็นหลักครับผมกินข้าวเป็นหลักนะครับสร้าง โปรตีนสร้างกล้ามเนื้อสร้างกระดูกจากข้าวจากเนื้อสัตว์นะครับเนาะเป็นหยังเฮาคือบ่กินแต่ข้าว เฮาคือบ่กินแต่เนื้อสัตว์นะครับเนาะเป็นหยังเฮาก็มีผักเป็นหยังเฮาก็มีอาหารทะลอกทะเลนะครับเนาะเป็นหยังเฮาก็มีชูรสมีน้ำปลามาเสริมนะครับหนูคือกัน ถ้าอาหารมันดีนะครับเนาะแต่ว่ามันจำเจนะครับเนาะการกินอาหารเขาก็สิน้อยลงเฮาคือกันถ้าว่าข้าวมันดีคันว่าเนื้อสัตว์มันดีคันว่าเนื้อสัตว์นะครับมันดีมัน เสริมสร้างสภาพร่างกายเฮานะครับเฮาคือบ่กินแต่ข้าวเฮาบ่คือบ่กินสภาพเนื้อเฮาคือบ่กินเฉพาะเนื้อสัตว์นะครับเนาะเฮาคือกินเฉพาะ เฮาคือบ่กินเฉพาะเนื้อสัตว์นะเป็นหยังเฮาคือกิน กุ้งหอยปูปลากินหอกกินเห็ดกินผักบวกผักหวาน กินอาหารทะลอกทะเลนะครับกินปลานะครับเนาะในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ บ่ว่าอีหยังนะครับเนาะก็ต้องการอาหารที่มันหลากหลายอาหารที่มันครบห้าหมู่นะครับเนาะมันจังสิ สมบูรณ์นะครับเนาะมันจังสิบ่เบื่ออาหารนะครับเนาะก็คิดที่เฮานี่ล่ะแต่เฮายังอยากกินหลายอย่างนะครับเนาะสิให้จำป่นอาทิตย์หนึ่งสิให้กินแต่ต้มมาม่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันสิอยู่ได้บ่หนูคือกันครับผมสิไปให้แต่ข้าวโพดสิไปให้แต่มันสิไปให้แต่หัวอาหารนะมันอยู่ได้บ่เฮาก็ลองปรับเปลี่ยนไปนะครับอาหาร3มื้อข้าวโพดมื้อหนึ่งอาหาร2มื้อมันมื้อหนึ่งอาหาร3มื้อหญ้ามื้อหนึ่งก็ปรับเปลี่ยนกันไปนะครับเพื่อจะลดต้นทุนเพื่อที่จะเฮ็ดให้เขาจิตใจแจ่มใสบ่แม่นว่ามื้อใดก็โอ้ยแต่อาหารเม็ดเฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็หว่านแต่อาหารลงไปให้หนูนะครับเนาะแล้วก็ว่าหนูมันบ่โตหนูมันบ่ใหญ่หนูมันทันได้พอขายนะครับเนาะก็ให้เข้าใจในลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าหนูมันเป็นสัตว์ที่เล่นอาหารบ่แม่นเทโจกมื้อหนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งจึงมาเติมใหม่เทโจกมื้อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งจึงมาเติมใหม่นะครับเนาะคันเฮาให้เช้าแลงได้มันดีถ้าเป็นหนูน้อยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นหนูใหญ่หรือว่า3-4เดือนแล้วถ้าบ่มีเวลาก็ให้เฉพาะยามมื้อแลงก็ได้เนาะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าหนูเขาเป็นสัตว์ที่เล่นอาหารนะครับเนาะถ้าให้หลายมันได้เขามันเล่นเนาะก็ให้เช้าแลงได้มันก็สิลดต้นทุนลงมานะครับเนาะผู้บางคนว่าโอ้ยเฮ็ดตามเขาเจ้ามาว่าให้มื้อละช้อนก็ให้มื้อละช้อนอีหลีนะครับเนาะ <laughs> มันบ่เสมอไปนะครับเนาะมันบ่ได้เสมอไปเด้อนะครับเนาะเฮาก็เบิ่งนี่ล่ะเขากินเหมือนเฮาก็เติมคือจั่งเฮากินข้าวนี่ล่ะมื้อนี้เฮาอาจจะกินปั้นหนึ่งมื้อนี้เฮาอาจจะกินกล่องหนึ่งมื้ออื่นนะครับอาหารมันดีเฮาอาจจะกิน2กล่องนะครับเนาะมื้อนี้อากาศมันดีนะครับหนูอาจจะกิน2ช้อนนะครับเนาะมันเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะบ่จำเป็นต้องไปให้มื้อละช้อนนะครับเนาะก็เอาไปปรับใส่เบิ่งนะครับเนาะผมเห็นหลายๆคนโทรมาหาผมว่า จะให้อาหารแบบใดผมว่า เขาก็บอกว่าให้อาหารมื้อละช้อนหรือว่าตัดขวดน้ำอัดลมให้ทีละก้นขวดน้ำอัดลมนะครับเนาะมันลักษณะแบบนั้นนะครับมันบ่เสมอไปนะครับเนาะเอาเบิ่งที่เขากินอาหารพร้อมเนาะครับเนาะเบิ่งที่สภาพอากาศพร้อมเนาะนะครับเนาะเว้าแล้วก็อยากหัวนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็จริงจังนะครับเนาะเพิ่นก็จริงจังจากคำเว้าผู้ใดดอกนะครับที่เอาบ่ท้ายถ้วนหรือผมไปเฮ็ดตามผู้ใดดอกก็เชื่อโพดเชื่อโพนะครับเนาะบ่แม่นเอาไปเชื่อนะครับเสมอไปเนาะเฮาก็ต้องปรับใช้นะครับเนาะเฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่งพร้อมเนาะบ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆเขาเว้ามาก็จะไปเชื่อหมดนะครับเนาะจังผมเนี่ยนะครับเนาะ สิ่งใดมันดีนะครับเนาะสิ่งใดที่เอาไปปรับใส่แล้วมันเกิดประโยชน์นะครับเนาะก็เอาไปปรับใส่เบิ่งเด้อนะครับเนาะสิ่งใดที่เอาไปปรับใส่แล้วบ่เกิดประโยชน์ก็ถิ่มมันไปลองหาวิธีใหม่ๆนะครับเนาะแล้วเอาไปปรับใส่เบิ่งแล้วกัน อันใดมันดีเฮาก็ยังเอาไปปรับใส่เบิ่งนะครับเนาะอันใดมันสมควรเฮาก็ ลองเอาไปเรียนรู้ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะผมก็มาแนะนำแนวทางนะครับสำหรับผู้ใดที่เลี้ยงหนูบ่โตนะครับเนาะผู้ใดเลี้ยงหนูนะครับ3เดือนยังบ่ได้ขาย4เดือนยังบ่ได้ขายนะครับก็พิจารณากับของเบิ่งว่าเป็นนำหยังนะครับเนาะอย่าเลี้ยงเสียเวลาขนาดนั้นนะครับเนาะเพราะว่าผมเห็นแล้วทีมงานผมเนาะเลี้ยง5เดือนหนูยัง3ขีดหนูยัง4ขีดอยู่นะครับเนาะก็ไปเบิ่งนะครับก็ไปถามว่าเป็นนำหยังนะครับเนาะก็เพิ่นอัดอาหารเองนะครับเนาะไปซื้ออาหารไปซื้อห้ำนะครับเนาะจากโรงสีนะครับเนาะแต่ผมไปเบิ่งนะครับ มันบ่แม่นห้ำนะครับเนาะมันเป็นแกบนะครับเนาะมาบดนะครับเนาะเท่าซุมื้อนี้ <laughs> มันหายากเนาะแกบมาบดมันก็ขิวมันก็เหม็นนะครับเนาะแกบมันก็นะครับสารอาหารมันก็บ่หลายคือปลายเขานะครับเนาะมันก็บ่หลายคือห้ำนะครับเนาะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะก็เอาไปปรับใส่เบิ่งไปเป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับผมหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกด Subscribe เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปเนาะผู้ใดติดขัดปัญหาอีหยังก็คอมเมนต์ให้นะครับเนาะเดี๋ยวผมมีเวลานะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิมาทยอยทำคลิปให้มาทยอยทำคลิปตอบเด้อนะครับเนาะสำหรับ มื้อนี้นะครับเนาะหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
48
48,000นะครับเนาะ48,000นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ34,000หนึ่งสื่อขึ้นแต่ว่าพูดน่ะสิ5,000เอ้ยสิ50,000พุ่นน่ะ
ซื้อขึ้นกลับอยู่
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปข้าวเดียวหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่เลย
เพิ่นว่า7 เดือนครับ
7 เดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้ครับ
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลาย ผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แม่น อืมยังเอาไปบ่หมดอีกนะ
ผม เรียกว่าไปว่าเหมือนอีกแย่ใจอยู่ครับเนี่ยเอาไปว่าเหมือน
แต่สด
ครับกาเราจะอยู่ประมาณสัก2กงมั้งครับกงหนึ่งกงผมเหมือนพอดีไง
โกงหมดพอดีเลย
สามกงผม30กงก็อยู่ประมาณ400ก็โต400ไป500 โต
อ่ะแล้วก็กงกันอยู่นั่นสองกงบ่เห็นแล้ว
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ
โอ้
มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันสิบ่โตล้มย้ำเรียน
บ่มันบ่ได้ที่กัน
แม่นแม่นแม่น
ลำบากโอเค
21,200คิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บันฮอดบ้านจะได้คิดฮอดผมว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้บ่ได้โทรหาเนี่ยนะ
เตท่วงบ่
แม่นทายไปบ่ได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
บ่แจ้ง
โทรหาให้เราหาโทรบอกเลยไม่เอาโทรหาไง
พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แม่นเอาเพียมาเบิ่งเนี่ยขายหนูวันแรกเนี่ยจะมา20,000ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงแต่ว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
จักได้อิหยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักได้อิหยัง
เอาเลยมามานี่
นับเอา
นับเบิ่งเด้อ
นี่เจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับได้ไหมแต่ว่าย้ำเอาบ่คือเก่า
เอา
เอาอันนี้ทอนผม300นะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ทอนนี่
โอ้ผมมีเงินทอนบ่ไปยังสั่น20,000หมื่นเพิ่นกันสั่น
ให้ทอนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจัก 200ก็ได้ครับผมมาไกลเนาะ
โอ้ ย
อันนี้ทอน300 นะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอากงขึ้นได้บัดที่นี่ <laughs> พ่อได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเบื่องวันละ20,000พุ่นนะไปว่าได้ซะหน่อยคนลือคนซาได้ซะหน่อยครับ
ลงทุนอะไรก็สร้างมันเนาะ
นับเบิ่งครับพ่อ10บ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบ่หั่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่าอันนี้1
ได้ครบ
2 3 4 5 6 7นะครับเนาะเห็นบ่
ได้ทอน
ไล่เบิ่งดูครับบ่มันหัวได้7นึงจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย
สี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17
เออนั่น
18
เอาครับ
600โอเคบ่ต้องทอน
ครับเนาะ ก็ต้องทอนเนาะ ผมคงเลย
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม